สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆแฟนคลับ FC หลังจากกินข้าวแล้วเอ้าฝนคือมาตกแล้วบัดนี้เฮ็ดจั่งใดล่ะเฮา ฝนรินย่อยแล้วครับ
มีร่มอยู่ครับ
นี่แหละ
ไม่ต้องกลัวครับ มีร่มครับ
มีร่มหนึ่งคัน
สองคันครับ
จากการคนให้นางเจ็บไข้ก็ใจนอนโรงพยาบาล
มื้อนี้พี่ใหญ่มาขับรถให้ครับ
สวัสดีครับฟ้าแลบครับพี่น้องครับมาพร้อมกับสายฝนมื้อนี้
โอ้ หัวแต่ลิ้นมาหันนี่เด้นี่
กำลังตกหมาดๆไล่สดได้พ่อซีวีสองตกเด้อ
เออ
ตกมีฟ้าแลบด้วย บ้านผาสุกครับ อันนี้เราจะถอยความเร็วลงอยู่ที่ความปลอดภัยครับตอนนี้ ตกงามๆพ่อตกอยู่ได้สั่งเนาะ
เหม็น
ตกลมหน่อยที อันนี้บ่มีครับพี่น้องเป็นลม ลมบ่มีมีฝนธรรมดา
ครับ เมื่อกี้ไทยสัญญาณถ่ายทอดมาจากชลบุรี
โอ
ซัม้ทีวีช่องนั้นช่องนี้เนาะเอิ้นว่าล่ะ
เนี่ย
ผู้สื่อข่าวอยู่หม่องหนึ่ง
แสดงว่าเดี๋ยวนี้เขา
ผู้สื่อข่าวอยู่หม่องหนึ่ง
ผู้สื่อข่าวชุดหนึ่งอยู่
ชุดหนึ่งอยู่ชลลงภาคสนามอยู่ชลบุรี
ชลบุรี สนามชลบุรี
ครับ
มีหลายช่องพี่น้อง
ครับมีช่องเดียวแต่ว่ามี
เพราะว่าอันผู้สื่อข่าว เขามีอยู่หลายจุด
อยู่หลายจุด
นี่สามารถต่อไปเนี่ยก็จะ ไปสู่หม่องสู่บอนสู่แกเลยพี่น้องกันหน่อย
นะ
ตกข่าวสารอันนี้
ครับ
อ๋อตอนนี้หัวหน้าพยง
เดินทางปลอดภัยกำลังสิเข้าอุดรครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเจ้านาย
ไปส่งกาแฟแล้วก็ไปเซ็นสัญญาครับผม อยู่บ้านโนนกอกแล้วก็ทางคุณแม่รัฐ
ว่า ครับ อันบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังอันมันก็ได้คือเก่าแต่ตอนนี้ไล่อยู่ครับผมมันมีอะไรให้รับใช้ ครับ
แม่นครับไปบ้านโนนกอกครับ
ครับ
คือสิคักไปแล้วเลขาคิวแท้คิวมิน
ครับ
เปิดว่าผู้สื่อข่าวอยู่ทางเกาหลีโอ้บ่ได้ดอกเดี๋ยวผู้บ่าวสิไปจีบหลายอีก
ครับ
ก็ให้ได้ชื่นชมแน่เนาะ เลขา
ครับ
ผู้บ่าวสิไปจีบหลงไปมักผู้บ่าวอีก
ครับ ครับค่าจ้าง
แอดมิน
แม่
งามนะเลขางาม แม่น้องคิวแท้
ครับ ก็ดีด้วยล่ะ ครับ
รอรับอยู่จ้าครับฝนลิ้นก็อยู่ในรถเนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยวให้สร้างเข้าไป ครับพี่เชอรี่ครับผม
ครับ ใช่ใช่
ผมฮอดนี่แหละครับนี่ฮอดแยกเอียงเล่นเดี๋ยวเด้อวัดป่านาดี
ครับ ครับ
ห้วยสามพาดนี่ ใกล้แล้วนะครับนี่
ครับ
กำลังสิเขาโน่นสูงแม่นครับกำลังสิเขาโน่นสูงครับ
เขาก็ดึงได้อยู่ด้วยล่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ไล่กันมาฝนตกเลยครับนี่ เย็นฮอดแมวล่าเด้อบอส
แมน
ครับผม
ครับ
แม้บ่าย 3เนาะ
ครับ
ฝนตกเย็นสบาย
ครับ ครับ มื้อนี้อยู่นำกันจ้ะมื้อนี้ มื้อนี้อยู่นำกันเนี่ยนั่งอยู่นำกันนี่เด้อนี่ <laughs> ครับ
ครับอ๋อจ้าครับผม
ครับ
ไก่ยังครับไก่ยังครับ บ้านข้าวสารบ่
ครับ
ไล่ฝนมาสุพรรณเนี่ยเด้อ
ครับ อืมไม่หยัง ไม่มีทางครับไม่มีทางไม่มีทาง แม่
ครับสวีดัสสวัสดี
อืม ครับ ครับ
เดินทางปลอดภัยจ้าหนุ่มโจ
ครับ
ขอบคุณครับ
มันขึ้นอยู่กับไอ้นั่นมันขึ้นอยู่กับคณะกรรมการเพิ่น ความคิดเพิ่นคันเราเว้าแหน่ก็
สุรินทร์ไม่เคยตก
มันจั่งใดล่ะเนาะครับ มันต้องระดับผู้ว่าเป็นคนสั่งงานแบบนี้ แบบนี้นโยบายมาแบบนี้
ไปไหนค่ะหนุ่มโจ
แต่ว่าทางสภา วัฒนธรรมจังหวัดก็สามารถที่จะคุยได้อยู่แล้ว
ไปอุดรครับ ยายจื้นยายแหลมได้ปลาเยอะเลยบอสเอาบ่
มันดี มาก ดีมากเลยไง
ไม่ใช่ล่ะ
ดีเลยละแต่ว่าคนที่จะสามารถที่จะ control งานได้ มันต้องเป็นระดับวัฒนธรรมจังหวัดหรือระดับผู้ว่า คุยเรื่องนี้แต่ถามว่าคนปฏิบัติได้ไหมได้เลย ครับ แน่ ครับ ทางนายเดี๋ยวหัวหน้ามันประสาน
เอาแม่นบ่
เสียเสียเงินเสียทองให้หยังมาสิ
ฝนตกระวังเด้อ ครับผม
ใช่ แม่ ครับ
อยู่ป้อมตำรวจทางหลวง อ๋อนี่แหละ ติดกับอยู่ฝั่งตรงอยู่ฝั่งอัน
แม่ ฟังตรงข่าว
ฝั่งตรงข้ามเนาะ รถสีใดครับรถสีใด
เอาโอเคโอเค ฝนตกแน่ได้นี่เอาจังคุยกันยาวๆเอา ครับผมครับครับสวัสดีครับดีมากเลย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 
อ๋ออยู่หน้าบ้านเนาะ อยู่หน้าป้อมตำรวจนี่บ่
มีโอกาสมีโอกาสจงไปหาผู้หลักผู้ใหญ่อีกเราเลยเอา
อันนี้เพิ่งฮอดปั๊มน้ำมันบางจากนี่
ครับผมครับครับครับสวัสดีครับ
ครับ อืม
ปืดปืดปืดอุ้ย ฝนเห็ดฝนล้มฝนล้มพี่น้องเอ๋ย
แม่นครับนี่ฮอดปั๊มคอสโมแล้วนี่ นี่อยู่ต้นนานี่แหละ
เราอยู่มุมไหนวะน่ะ
เดี๋ยวเด้อ เกาเหลาเลือดหมู
มันอยู่ฝั่งตรงข้ามเห็นปะ ฝั่งตรงข้ามกับทางหลวงสิ
ครับนี่จะมาถึงแล้วนี่
ศาลาเหลืองนี่บ่
เดี๋ยวนะครับ ไอ้เจนมองนี่ยึดปั๊มทางหลวง
ทางหลวงอยู่ซ้ายมือ
ฝนมันจางแล้ว เดี๋ยวเด้อครับเด้อ ได้เดี๋ยวนี้ยึด
ยังไม่ถึงข้างหน้า
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง อยู่ปั๊มเชลอยู่ปั๊มเชล บ้านโนนสูงอยู่ข้างหน้าเหรอ โอ้ได้ครับได้ครับจะรอฝั่งทางนี้นะ ดูถนนด้วยนะครับ ดูแลความปลอดภัยด้วยค่อยมา
เขาสิข้ามทางสิ
เพื่อที่ขามาหาเฮา
ว่าไม่เลย
ท่านได้หอดอยู่เงิน
ยัง
เดี๋ยวนะครับ
ถามไปซะก่อน
น่าจะ3 นาทีถึงครับนี่บ้านน้องไผ่ถึงบ้านน้องไผ่แล้วครับ ตรงมาอีกเนาะ ตรงมาอีก ครับผม ครับผมอีกไกลอยู่ ครับครับ ครับผม
เพิ่นเซาไป
อ๋อรอครับนี่ นี่ข้ามสะพานมาแล้ว
มาแล้ว
ครับ
มาก็น่าจะเป็นไอ้ยังก็ป้อม สถานีตำรวจทางหลวง
นี่อยู่ข้างหน้านี่เนาะนี่ ฮัลโหล เอา ดับก่อนแล้ว
ข้างหน้าเป็นสถานีตำรวจทางหลวง
นี่แหละนี่แหละสถานีตำรวจทางหลวงนี่แหละ ช้างสองสอง
สองกล่อง
สองกล่องเตรียมเงินไว้ทอนด้วย3 2
เราอยู่เรียนไหนเห็นปะ
ฮัลโหลครับ
โรงพยาบาล มะเร็งตอนนี้ถึงโรงพยาบาลไหนมันโรงพยาบาลมะเร็ง
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลเนี่ย
โรงพยาบาลโรคมะเร็ง ยังไม่ถึง
อ๋อยังไกลอยู่
เจอขนาด
อันนี้อยู่
โรงพยาบาลมะเร็ง
โรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานี
เอาไม่ยังไง
ตรงไปอีกเนาะ
ยังไม่ยังที่มันสิเขาให้เสือไม่สิไปใส่
คือติถึงกับเจ้าคือบ่ถึงจักเที่ย
นั่งวะ
เพราะเจ้าขามาเลยฝนมันเบิดแล้ว
ถึงโรงพยาบาล
อยู่นี่ฝนสิเบิดแล้วครับจางแล้ว เดินทางปลอดภัยครับในอุดรเพิ่งลงเม็ดครับ บอโจครับผม รถตู้กี่ซีซี2008ครับ เครื่อง2008ครับรถตู้ อีก8 กิโลไปละหยุด
ว่ามันหอดพอแห้งแล้วมันท่านหอดอยู่ บ้านที่ย่านที่สุดคือบ้านข้าวสารนี่แหละครับรถหกล้อ
เป็นหยังว่าซั่น
ไว้ให้ขึ้นยังไงเนาะ
แบบใด
ก็นั่นแหละคุณผู้เธอนั่นแหละ เรียนบ่ขีดใส่มาตลอดบ่ได้เลย แต่หลังๆมาเนี่ยเขาจะเศร้านั่นแหละเศร้ามีด่านมีหยังล่ะ ชิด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  วานมะเร็ง อ๋อตอนนี้บ่ตกดิแต่ว่ามันขามทางมาได้เลยนะ เจอฝนก็เจอ ถนนบ่ดีเนาะ
ครับผม ตอนนี้ถึงพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ค่าย ครับ
ฝนมันตกเดี๋ยวนะ
ใกล้ยังครับ ตอนนี้อยู่ใต้สะพานลอย
มันจำบ่ผิดว่ามันสะพานลอยข้างหน้า
ก็สิแม่นสะพานสูง โนนสูงก็สิอยู่นี่บ่นี่ อายุบ่ก็สิบ่แม่นนี่บ่
น่าจะเป็นข้าง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเนี่ย เดี๋ยวนะ
น่าจะเป็นตำรวจทางหลวงอยู่ข้างหน้าเนี่ย
อะไรแทงน้ำประปาอะไรจะอยู่ซ้ายมือเนี่ย
เออ
ป้อมตำรวจทางหลวง อยู่ฝั่งผมเลยใช่ไหม อ๋อ ข้ามมารอฝั่งนี้แล้ว อยู่กรมประปาเนี่ย ตอนนี้อยู่การประปา มันอยู่บ้านอะไร สะพานลอยที่ 3 อันนี้สะพานลอยที่เท่าไหร่เนี่ย
ที่ 3 เลย ศูนย์ฮอนด้า
อยู่ศูนย์ฮอนด้าแล้วครับ
สิมาลงบ้านข้าวสารเลย
บ้านข้าวสารว่ะ ฮัลโหล อยู่ไหนอีกอ่ะ นี่แหละสะพานลอยข้างหน้านี่
คือได้กินยากอยู่เนาะ กาแฟนี่เนาะ
บ่ยากครับ บ่ยาก ฝนมันตก มันบ่รถลงข้างทางครับ
ใจเย็น ใจเย็น อ๋อ บ้านข้าวสารเจอแล้ว เจอแล้ว บ้านข้าวสารเจอแล้ว อยู่ใต้สะพานนี้ใช่เนาะ เนี่ยอยู่ใต้สะพาน เอาเห็นป้อมตำรวจแล้ว โอเค อยู่ใต้สะพานหรือจนอยู่ป้อมตำรวจเลย อยู่ ป้อมตำรวจเลยนี่ เห็นป้อมแล้ว เนี่ยป้อมตำรวจ เอาเดินมาเลยครับ ไหนล่ะ อ๋อ เจอแล้วจ้า จ้า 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 เปิด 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 ช้าง อ๋อ ครับ
โอเค
699 700เอ้า ขอบคุณคร
สวัสัดีค่ะ
บ
โอ้ทุเรียนช้างมาด้วย
โอ้ฝนตก โอ้ฝนตกฝนตก
เอ้ ยดีใจจังเลย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็น FC มานานแล้วนะ
โอ้ ครับผมขอบคุณครับ
แล้วก็อยากเจอ
อื
บอสมาตั้งนานแล้วนี่ได้เจอ
ม โอ
มีโอ้กาสสั่งแล้วนะสั่งกาแฟแต่ว่าไม่ได้โอนเพราะว่าไปทำงาน นี่ก็ไปทำงานเพิ่งกลับมา
โอ้
ค่ะ ก็เลย
คุณแม่ทำงานที่ไหนครับ
ทำงานที่เขาสวนกวาง
เอาสองกวาง
จ้า ก็อยากเจอบอสอยู่ <laughs> ดีใจจังเลยดีใจจังเลั
ได้เจอแล้วขอบคุณคร บขอบคุณครับ
ย จ้า
สั่งกาแฟ 2 กล่องนะครับ
เออถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อย
เดี๋ยวผมถ่ายให้
อ่ะ ถ่ายให้หน่อย
ครับ
สองกล่อง
เดี๋ยวเอาฝากแม่ทายแล้วก็ส่งให้ผมนำเลยเด้อ
จ้าจ้า
จะได้โปรโมทซอย
จ้า เอ้ยคุณพ่อเป็นจังไงคุณพ่อสบายดีบ่
ครับ หนักอยู่ครับหนักอยู่
โอ้ย
ก็ดูวันต่อวัน
โอ้
ครับครับขอบคุณครับเดี๋ยวเงินทอน
จ้า นะคะ
หนึ่งสองเดี๋ยวเอาแม่เอากาแฟออกมาหน่อย
จ้าจ้า โอ้ยเนาะได้กินยากใช่ไหม
ครับหนึ่งสองสาม ครับคุณแม่ครับ 300 บาทขอบคุณครับ
เออให้ร่ำร่ำรวยรวยเด้อ
เดี๋ยวดีไม่แห้งครับขอบคุณมากที่อุดหนุนนะครับ
จ้า จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวถ้าหมดนี้ก็จะสั่งอีกถ้าหมดนี้ก็จะสั่ง
โอ้ ถ้าอร่อยก็บอกต่อหน่อยเด้อ
เพราะว่ากินประจำกินกาแฟแต่ว่าที่จริงอ่ะเป็น FC ของ
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็จะสั่งของเขาด้วยแต่ว่า
โอ้ ดีครับดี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 
ค่ะ ก็เลยสั่งตัวนี้ด้วยผอมลงนะนี่บอสนะ
ครับผม
ก็คิดมากใช่ไหม
ก็ ครับ
<laughs> ไม่ต้องคิดอะไรสู้ๆนะ
ครับผม
สู้ๆนะลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้า จ้าขอให้เดินทางปลอดภัยเด้
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็น้องชายนี่แหละครับด้วยกันดีๆ
จ้า ก็
กินสั่งทางไหนก็ดีหมดแล้วครับ
อ๋อจ้าจ้า
ครับอุดหนุนกันไปเนาะ
จ้า
จะได้มีแรงสู้มีกำลังใจในการสร้างงานต่อ
จ้า คนเรามันก็ต้องทำงานเนาะหาเงินเนาะครอบครัวใหญ่ๆเราก็ต้องสู้ชีวิตเนาะเนาะ
ครับ
ได้คุณพระรักษาให้พ่อสงกรานต์หายเร็วๆเด้อ
ครับขอบคุณคร
ขอบคุณพัระรัตนตรัยรักษาคุณพ่อสงกรานต์
บ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเอาแม่ส่งรูปให้ด้วยนะ
ให้หาย จ้าจ้าจ้า
ผมไปก่อนแล้ว
จ้า
ครับผมขอบคุณครับ
จ้า โอ้ยดีใจดีใจ
ตู้ ไป ในเมืองต่อเมื่อกี้
เดี๋ยวนะแป๊บนึงพ่อ
คุณแม่
โอเค
ไป อันนี้มีกาแฟจ้ามีโปรโมชั่นเคยสั่งแล้วครั้งหนึ่งจะสั่งอีกค่ะอ๋อ ครับส่วนมากคนที่กินแล้วมีแต่ซื้อซ้ำเด้ มีแต่กินอีกเด้นี่คือแม่นด้วยรสชาติ
กินแล้วกินแล้วกินอีก
กับสรรพคุณที่ตอบโจทย์
คืออย่างผมเหรอครับก่อน
ด้วยตัวท่านเอง
นอนกินอีก3 ซองผมทั้งแล้วเลย
มี
แค่นี้ มันไม่ได้กินมันจะเป็นจังซี่พี่น้อง
เออ
คันปากหยาบหยาบหยาบอยู่
เออ
ได้กิน กินจนกินเลย
อืม
ใครยังไม่ลองลองเลยพี่น้อง
ต้องเอาไปลอง
กินกาแฟเนี่ย
ต้องตอบ
กินแล้วจะติดใจ
ต้องตอบตัวด้วยตัวท่านเอง
แม่นต้องกินต้องกินด้วยตัวท่านเองกินแล้วจะเป็นอย่างไร สุขภาพพี่น้องก็สิดีขึ้นครับ
ช้างจำได้ไหมที่พัทรพรอะไรนะแม่ครูเมื่อกี้โทรมาอยู่ เพราะมันใช้เครื่องนี้ไลฟ์อยู่
ใครไม่ใส่เข็มขัดบอสเหรอ
ไม่เมื่อกี้แป๊บนึงช้างค้นหาพัทรพรอะไรที่ได้รางวัลเมื่อวานเฟซแม่ง
จะได้รางวัลกับยายจื้น
ใช่ใช่ใช่พัทรพรอะไรที่ใส่หมวกลูกเสือน่ะ เดี๋ยวกำลังหาอยู่มันไม่เจอแม่ครู่ทักมาทางเฟซเด้อแม่ครู่เด้อ พัทรพรพัทรพร
นี่ไง
ไหนไหนไหนมันมีตัวไหนส่งมาดิเฟซ P อะไร P A T หรือ P S
A T
เดี๋ยวนะ
A R
P A T S
A R
A R
A P O
A P
เอาอย่างนี้ครับเจอยัง
เจอแล้ว
มีที่แวะอีกไหมนอกจากบ้านผู้ใหญ่ต้น
มีอีกที่หนึ่งอยู่ในอำเภอเมืองมั้ง
ในเมืองใช่ไหม
ครับแม่ครูครับแม่ครูผมฮอดบ้านข้าวสารแม่ฮอดบ้านข้าวสาร
ว่ามันสิฮอดอุดรแล้วจ้ะน่ะ
ครับแม่
เออเอาแล้วไปแท็กซี่เจ้าถามว่าซัดก่อนแค่เล่อยู่เนี่ยว่าสิซื้อกาแฟเอาซัดเขาผู้
อยู่ไสแม่
อยู่หนองหานอยู่หนองหาน
โอ้กับแม่ว่ามาอุดรน่ะก็เลยมาอุดรเลยเด้ครับครับ ครับบัดนี้แม่ก็มาเจอกันในอุดรนั่นเขาเนาะครับแม่เอาแม่มาฮอดแม่นผมไปส่งบ้านโนนกอกก่อนเด้อ
บ้านเราก็อยู่หันเลยล่ะ
กลับไปหาแม่เลยแล้ว ครับแม่ครับผม ครับสวัสดีครับ ไปบ้านโนนกอกก็ถือว่ามาเซ็นสัญญากับพี่ผู้ใหญ่บ้านหนองหานกำลังตก ตอนนี้สิเข้าหม้องใด บ้านตาดนี่แม่นบ่ บ้านคำกิ่งแม่นบ่
อะไร
บ่ตอนหน้านี่ซั่นดอก
ตอนหน้านี่ก็จะเป็นแยกบ้านจันทร์ตลอด
เออบ้านจันทน์นั่นล่ะ
เอาตรงเลยทีนี้
แม่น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  เอาเดี๋ยวหยุดไลฟ์สดก่อนอีกจักก็จั่งสิไลฟ์ขึ้นใหม่เพราะว่าเบอร์มันอยู่ในนี่เนาะ ครับผมเอาตอนนี้ของอุดรแล้วเด้อบริษัทกาแฟครับ โทรหาได้เลยครับหรือสิโทร064 315 1199ครับ